สวัสดีเหล่าสหายนักขุดดินทุกคนนะฮะซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำพลั่วตัวหนึ่งท่านผู้ชมเพราะว่าพลั่วตัวนี้เนี่ยเหมาะกับมือใหม่มากๆคือพลั่วแยมนั่นเอง คือนี่คือพลั่วแยมนะราคาเนี่ยอยู่ที่ 20,000 นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยซื้อพลั่วแยมแล้วเนี่ยต้องซื้ออันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยคือ Jar of Jam คือมันจะเป็นในส่วนของชามที่จะช่วยให้เราเนี่ยขุดไวขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมมันน่าจะไม่ใช่ขุดไวขึ้นแต่ว่าเวลาที่เรากดพลาดเนี่ยระยะเวลา cooldown เนี่ยมันจะลดไวขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมและผมเนี่ยได้ทำการซื้อ Jar of Jam มาแล้วนั่นเองคือ Jar of Jam เนี่ยความสามารถก็คือเพิ่ม Haste นะฮะแล้วก็เพิ่ม Walk Speed ซึ่งมันจะเป็น combo ร่วมกันกับ Shovel ของเรานั่นเองท่านผู้ชม ส่วนความสามารถของพวกของเราเนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาส 10% ที่ตัวของเราเนี่ยจะเคลือบแยมซึ่งจะทำให้ Haste เนี่ย boost ขึ้นนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาลองใช้กันก่อนอื่นผมได้ทำการซื้อในส่วนของเครื่องสแกนมาด้วยเครื่องสแกนอยู่ไหนอ่ะ Item Detector ลองสแกนดูสิ ตรงไหนมีของทองบ้างตรงไหนโอ๊ะตรงหน้าฟาร์มเลยนี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องขับรถไปด้วยท่านผู้ชมจะได้รู้ไงว่าตรงไหนเนี่ยมีของทองบ้าง คือจะได้แบบว่าบูสต์โชคตรงนั้นเลย ก่อนอื่นตรงนี้ เอ้ยตรงนี้มีพริกนี่ เออนี่ตรงนี้สามารถขุดหมูได้ อ๋อใหญ่อยู่นะตรงเนี้ย อ๋อเป็นแถบข้างหน้าทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวลองขุดดูเผื่อว่าจะได้หมูนะ อ่ะเริ่มอ๋อไม่ใช่คือมันเร็วมากเห็นไหมท่านผู้ชมแต่ว่าข้อเสียก็คือแถบเนี่ยมันจะเล็กมากนะฮะ อืมอืม อืมเรียบร้อยอันแรกได้แครอท อันต่อมาอันนี้จะคืออะไรเฮ้ยอันนี้ได้หมูเลยเปล่าเนี่ย อืม เร็วมากเรียบร้อยได้หมูตัวแรกเลยท่านผู้ชม Legendary Pig นี่คือหมูตัวแรก หมูตัวแรกของผมเป็นระดับ Legendary อะฮะซึ่งเดี๋ยวสแกนอีกทีหนึ่ง คือสแกนเรียบร้อยอ๋อมีธงด้วยเหรอ คือ1ใน 2,500 ไม่ใช่ 2,500 1ใน 2.5 ล้าน คือระดับเนี่ย1 โอ้โฮ196 ปี คือระดับเนี่ยเยอะมากเอาเป็นว่าไหนๆเราก็อยู่ตรงนี้แล้วเหมือนว่าทาง map เนี่ยจะมีการเพิ่มโทเทมเพิ่มโชคมาด้วยท่านผู้ชมเอามาลองสัก1อันแล้วกันนะเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้หมูเยอะๆมาดูซิว่าผมจะได้เงินเท่าไร เดี๋ยวซื้อมาก่อนซื้อโทเทมมา1อันพอแล้ว1อันพอแล้วก็ วางมันตรงนี้แหละ โอเค I'm sure วางหรือยัง โทเทมอะ โทเทม <chuckles> โทเทมวางเรียบร้อยฮะวางโทเทมแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวสแกนก่อน detector โอเค ขุดมาตรงนี้แหละ ดูซิอันแรกไม่ได้อะไร โอเค ขุดไปเรื่อยๆแต่ว่าเราเนี่ยได้หมูมาตัวหนึ่งแล้วนะ คือหมูเนี่ยได้ไวมาก โอเค อันนี้คือโอ้โฮไม่ใช่ onion อันนี้ต้องเป็นหมูโอ้โฮไม่ใช่ครับ โอเคขุดขึ้นมาก่อนขุดขึ้นมาก่อน อันนี้เป็นเหมือนว่าจะเป็นสีฟ้าอ๋อเป็นสีม่วงอ่ะต่อมา อันนี้คืออะไร อันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นของธรรมดาท่านผู้ชม คือของไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ขุดขึ้นมา ขุดขึ้นมา คือไวมากเลยนะเห็นไหมเวลา cooldown คือไวมาก แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยเผื่อว่าเราเนี่ยจะได้หมูเพิ่ม ขุดขึ้นมา ได้หมูตัวเดียวเอง <chuckles> อยากได้เพิ่มมากกว่านี้อะดิตอนเนี้ยแต่เหมือนว่าผมเนี่ยจะได้หมูมาอีกแล้วท่านผู้ชมใช่ไหม อันนี้เนี่ยเป็นหมูหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่คือบูโชคไปตั้งเยอะเลยนะเป็นหมูฮะตัวที่2คือจุดฟาร์มเงินและอันเนี้ยจุดฟาร์มเงิน <chuckles> จุดฟาร์มหมูอุ๊ยอันนี้ คือแบบว่าเพิ่มโชคไปด้วยเฮ้ยตัวอะไรอะ อันนี้ตัวอะไรอะ คือเป็นหุ่นไล่กายักษ์ Oh my god คือผมว่าเราเนี่ยลองใช้แม่เหล็กไหมผมว่าเราเนี่ยลองใช้แม่เหล็กสักหน่อยอันนี้มีโอ้โฮมีแค่4อันอะเดี๋ยวลองใช้สัก2อันดูเผื่อว่ามันจะดีขึ้นท่านผู้ชมก่อนอื่นเดี๋ยวหามุมที่มันขุดดีๆเอาสักประมาณมุมนี้ดูดิว่าจะเราเนี่ยจะได้อะไร อันนี้ชิ้นแรกอื้อฮือ คือรู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยได้อะไรดีเท่าไร <chuckles> จะไม่ค่อยดีเท่าไรนะอันนี้ ขึ้นมาขึ้นมาโอเค อันนี้ อันนี้ได้โอ้โฮได้ทั่งใช่ไหมอันนี้เหมือนจะเป็นทั่งนะแล้วขุดตรงนี้ คือ Legendary โอ้โฮไม่ใช่ โอเค กดไปรัวๆอันนี้ แล้วก็โอเค อันนี้ได้อะไรโอ้โฮตะขาบเหรอ ตัวอะไรอะกิ้งกือมดตัวอะไรไม่รู้เฮ้ย Legendary มาแล้วครับ Legendary มาแล้ว Legendary มาอีกอันหนึ่งคือได้ Legendary รัวอยู่เหมือนกันนะเอาจริงๆแล้วโอเค หมูอะครับตัวที่3หมูตัวที่3ต่อมาอันนี้ Legendary ไหมเฮ้ย Legendary หมูตัวโอ้โฮแต่มันอยู่ขอบเลยดิ Oh my god จะหลุดไหมเนี่ยจะหลุดไหมเนี่ยอย่าพึ่งนะ โอ๊ยหมูใหญ่หมูใหญ่ Oh my god เสียดายมากเมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ขอบท่านผู้ชมมันกดยากนะครับเกมมันท้าทายตรงนี้ <chuckles> เกมมันท้าทายตรงนี้แหละคือไอ้ตัวแถบกลางเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนบ้างจริงๆมันมีแว่นที่สามารถดูได้นะครับว่า มันเนี่ยจะไปโผล่ตรงไหนในรอบต่อไปแต่ผมเนี่ยไม่ได้ซื้อมา มันแพงอยู่นะมันแพงอยู่มันประมาณ 8,000 เลยมั้ง ขอหมู1ตัวเออ แบบนี้แหละที่ต้องการ อุ๊ยหมูยักษ์หมูยักษ์ท่านผู้ชมตัวใหญ่มาก คือหมูเมื่อกี้นี้ไททานิกหมูยักษ์ นี่คือหมูยักษ์ที่ผมได้มาเมื่อกี้นี้ตัวใหญ่มากเอาเป็นว่า เดี๋ยวขุดตรงนี้ต่อ อันนี้เราจะได้หมูอีก1ตัวหรือเปล่าต้องมาดูกัน ไม่ใช่ แต่ว่าผมชอบเลยมากเลยนะพวกตัวนี้มันขุดไวมากท่านผู้ชมอันนี้เป็นหมูไหมเฮ้ยอันนี้ก็เป็นหมูหมูเนี่ยออกบ่อยมากเพราะว่าผมเนี่ยทำการเบิร์ม <chuckles> ปั๊มโชคไปด้วย อะอุ๊ยตัวใหญ่ขึ้นด้วยครับ Titanic Legendary Pig คือแบบได้ระดับไททานิกเลย อันนี้อะ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นหมูอีกอื้อฮือ รวยล้นฟ้าแล้วผมแบบนี้เฮ้ยได้เป็นวัวเหรอ ได้เป็นระดับ Shiny ด้วยท่านผู้ชม Legendary Call เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยดูในนี่ก่อน สมุดก่อน รับเงินมาด้วย รับเงิน แล้วก็รับเงิน รับเงิน อ่ะ รับมา รับมา <chuckles> คือเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยมีคุณค่านะท่านผู้ชม คือรับหมดฮะ เดี๋ยวรับอันนี้มาด้วย รับมาให้หมด คือ 30 บาท ยิ่งระดับสูงเนี่ย ราคายิ่งสูงขึ้น โอเค รับมา อุ๊ย ได้ 120 กว่าเลยนะเนี่ย หมูกับวัว อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย คืออันนี้ โอเค รับมา อุ๊ย 500 เลยเหรอ อันนี้ก็ 500 ฮะ โอเค ตอนนี้เรามีเงินอยู่ทั้งหมด 12,000 บาท เอาเป็นว่า บัฟเนี่ยยังไม่หมด ขุดกันต่อ และเหมือนว่าผมเนี่ยจะได้หมูอีกตัวหนึ่งแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าพอไม่มีบูมูลแล้วมันกดยากมาก คือผม <chuckles> รู้สึกว่ามันเริ่มกดยากแล้ว เมื่อกี้เนี่ยชินกับบูมูลไง ตอนนี้มันไม่มีแล้ว มันเลยกดยากนิดนึงท่านผู้ชม ก่อนอื่นเนี่ยต้อง ค่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเค โอเค คืออาจจะต้องเอาพวกเนี่ยไป enchant นะฮะ ไป enchant เพิ่มแบบความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ท่านผู้ชม ไปขุดขึ้นมาก่อน โอเค ตอนนี้กระเป๋าน่าจะเต็มแล้วนะ มีของทั้งหมด 45 ชิ้นแล้วฮะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยลองเอาของไปขายดูซิว่าจะได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ มาทางนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยลองเอาไปขายดูว่าผมเนี่ยจะได้กี่หมื่น น่าจะหมื่นขึ้นนะผมคิดว่า ขุดแค่จุดเดียว คิดว่าน่าจะได้หมื่นกว่าๆเลย ก่อนอื่นเดี๋ยวขอลงมาตรงนี้อะ ขายของครับพ่อค้า จะได้เงินเท่าไหร่ ขอเงินเยอะๆนะ เซลล์ ได้เงินทั้งหมด 7,800 บาทท่านผู้ชม คือผมยังไม่ได้ขายในส่วนของวัวไปนะ วัว เดี๋ยว <chuckles> เอาไปตัวมันเล็กจังอะ เอาเป็นว่าเอาลงตลาดไปเลยวัวเจ้าวัวน้อย คือเล็กขนาดนี้อะเซลติสได้เงินทั้งหมด 1,500 เจ้าวัวเนี่ย 1,500 ท่านผู้ชม ส่วนเจ้าหมูยักษ์เนี่ยยังไม่ได้ขายนะฮะ โอเคฮะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดีครับ